และยิ่งตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีเพื่อนๆที่อยู่แถวแถว ทำเนียบรัฐบาลกระซิบให้ฟังบอกว่าเฮ้ย ทางรัฐมนตรีคลังกับรองนายกบางคนเนี่ยนะเขาชอบกินเกาเหลากันด้วยว่าแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปยังไง
ครับ อืม ก็จบนะครับอันนี้ก็จบเห
ในเมื่อ ที่คนในทีมเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
<laughs> ชอบกินเกาเหลาอ่ะไม่
ครับ
หรือเขาอาจจะต้องการที่จะแบบ
ใช่ไหมฮะ
low calorie หรือเปล่าไม่อยากกินแป้งไม่อยากกินอะไร
<laughs> ไม่อยากกินแป้ง
กินเกาเหลาดีกว่า
อืม
กินเกาเหลานี่ถือว่ากินของหรูเลยนะเพราะว่าเกาเหลาเลือดหมูนี่ใส่เครื่องในหมูเยอะ
ไอ้เนี่ย ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่
แสดงว่า แสดงว่า
เออ
พวกคนรวยกิน
เออใช่ไหมรวยรวยจริงรวยจริงเออ
ครับ อืม
ถึงชอบกินเกาเหลาไง
นี่ครับผมว่าปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของการบริหารจัดการกลางน้ำอย่างที่พี่บ๊วยบอกมากกว่าที่พี่บ๊วยบอกว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยโอ้โหอิ่มป่องเลยนะเหมือนพูดง่ายๆคือ
อืม ใช่ เออ ใช่พุงป่อง
เขาเรียกเป็นงูเหลือม approach อะพี่คือ
ใช่ใช่
ไอ้งูเหลือมที่กินควายเข้าไปทั้งตัวมันก็จะพุงป่องถูกไหมฮะไอ้ปลายเนี่ยโอ้โหลีบเลยฮะอย่างพวกเราเนี่ยปลายหรืออย่างหัวเนี่ยก็คือชาวนาก็ดีคนเลี้ยงหมูก็ดีอะไรดีเนี่ยลีบเลยแต่ไอ้ตรงกลางเนี่ยพุงป่องเลยเพราะกินควายไปทั้งตัวนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้งูหลาม
ใช่ เออ เออ ใช่ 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 เออ ใช่
approach เนี่ยทฤษฎีตรงนี้เนี่ยก็คือคุณต้องไปจัดการไอ้ตรงกลางให้มันเกลี่ยมาหาต้นทางกับหาปลายทางนะอย่างน้อยๆก็ให้มันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจตรงนี้ครับก็จะได้อะไรที่อย่างน้อยๆเนี่ยประชาชนทั่วไปตั้งเท่าไหร่ครับตั้งหลายสิบล้านคนที่จะเลือกคุณในสมัยต่อไปเนี่ยแต่พี่บ๊วยต้องโค้ดตรงนี้ให้เขาเลยนะครับว่า
เออ อืม อืม ครับ อืม ครับ ใช่ ใช่ เออ ครับเออ
กำลังจะเลือกตั้งสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ในเวลานี้คือทำให้คน
เออ
recognize หรือจดจำคุณในฐานะที่คุณช่วยเหลือประชาชนมากกว่าช่วยเหลือนายทุน
อืม
เพราะนายทุนช่วยคะแนนคุณไม่ได้ครับช่วยตังคุณได้อย่างเดียว
อ่าฮะ ครับ อ่า
แต่ช่วยคะแนนคุณไม่ได้ครับ
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
อาจารย์อารักษ์เนี่ยอาจารย์อารักษ์ชอบ AR อะไรก็ไปลงที่ควายอยู่เรื่อยเลย งูหลามก็ยังไปกินควายเห็นควายโง่อีกแล้วควายไม่โง่นะ ไม่เปลี่ยนไปเป็นงูหลามกินหมูมั่งกินอะไรมั่ง
กินหมู
ได้ได้ได้กินหมูทั้งตัว
ที่หน้าหมูถึงแพง หมูมันแพงไงตอนนี้
ครับ
กินควายไม่ได้หรอกมันติดเขาไม่ได้ติดเรา
อืม <laughs>
ปากนิดเดียวคือ
ครับ
วันนี้ผู้ประกอบการเดือดร้อน
ครับ
อืม
ครับต้องวางแผนทำมาค้าขายให้ดีนะ
อืม
คือวันนี้
อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยอะไรๆที่มันแพงขึ้นเนี่ยอย่าจำอย่างเดียวครับ
ครับ
ต้อง
เออ
จด
เออ
ต้องจดออกมา
ครับ
จดอย่าจำนะต้องเปลี่ยนจากจำมาเป็นจดจดแล้วมารวมดูใหม่
อืม อืมอืม อืม
เราเรียกว่าคำนวณต้นทุนกันใหม่
อืม อืม
แล้วจะได้เห็นของจริงว่าที่ทำมาค้าขายภายใต้ ทุกอย่างแพงแดงเดือดเนี่ย
อืม
เรายังอยู่กำไรหรือขาดทุนหรือยังไง
ครับอืม
นะครับอย่างน้อย
อืม
ต้องรู้ตัวเลขจริงๆให้ได้ก่อน
อืม
ครับแล้วถึงจะมาวางแผนบางค่าใช้จ่ายตัวไหนลงได้ค่าใช้จ่ายตัวไหนลงไม่ได้จำเป็น นะครับก็ค่อยมาปรับแต่ว่าสิ่งแรกสำคัญสุดเลยเวลานี้คือต้องรู้ต้นทุน
อืม อืม ที่แท้จริงด้วยเออ
ครับ อันที่สองเมื่อรู้ต้นทุนแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเซฟได้มากที่สุดคือความสูญเสีย
อืม
นะครับไปขึ้นราคาคงยากแล้ว นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะไปกระทบยอดขายลงไปอีกซวยสองชั้นเลยนะเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องลดความสูญเสีย
ครับ
ซึ่งความสูญเสียมันมีทั้งวัตถุดิบกับสินค้าสำเร็จรูป
เออ อ่าฮะ
เราปั๊มออกมาแล้วขายไม่หมด
ครับ
แล้วตอนท้ายๆก่อนตลาดจะวายแล้วบอกว่ามาลดแลกแจกแถมบางทีไอ้ตัวนั้นคือกำไร
อ่า อ่า
บางทีเก็บไว้จนเหลือเป็นกำไรสัก
ครับ
10% 20% นี่คือสิ่งที่ต้องวางแผน
อืม ครับ
สำหรับครัวเรือน
อ่า ครับนี่
หนี้ครัวเรือนประชาชนครัวเรือนรายได้ไม่ขึ้นแน่ๆตอนนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายสูงก็
อืม
แบ่ง3กองเลย
ครับ
รายได้ท่านเวลานี้ซึ่งผมว่าเขาแบ่งกันอยู่แล้วนะแต่ว่าแต่ละกองมันต้องขยับตัวในการใช้กองปากท้องซึ่งเวลานี้มันได้แต่พออยู่ได้กินได้อยู่ได้ไม่ต้องกินดีอยู่ดีนะครับไม่ต้องสั่งอาหารหรูๆเหมือนผมบ่อยๆพวกกะเพรา
อืม อืม ครับ อืม ฮะ ครับ <laughs> กะเพราหมูไม่เอา
กะเพราหมู
อาหารหรูๆเลยนะครับ
ตับหมู
ครับ
ข้าวไข่พะโล้ตอนนี้กลายเป็นไข่พะโล้3ฟองไม่มีหมูเลยมีแต่เต้าหู้
เออ เออ
เออใช่ใช่หมูสามชั้นยิ่งแพง
ครับอืม
ไม่มีเลยครับ
อืมอืม
และหนึ่งก็คือปากท้องต้องแบ่งก่อน
เออต้องประหยัดเออ
อันที่สองมันให้จ่ายพวกสาธารณูปโภคประจำวันให้ลูกให้หลานให้ขอให้ตัวเอง
ครับ ครับ
อะไรที่ประหยัดได้ก็ลดได้ก็ต้องปรับ
อืม
ส่วน
ครับ
อันที่สามคือหนี้
อือฮะ
บ้านหลังไหนไม่มีหนี้ก็โชคดีไปแต่บ้านหลังไหนส่วนใหญ่คนจนคนรายได้น้อยก็จะมีหนี้ตามมา
อืม ครับ
ครับก็ต้องดูกำลังความสามารถว่าจะจ่าย
แล้วกองหนี้ยังไงถ้าไม่มีกำลังจะผ่อนคือถ้าสองกองแรกมันเอาไปหมดแล้วไม่เหลือที่จะมากองจะ ผ่อนหนี้ทำไงฮะอาจารย์สุรชัย
ถ้าหนี้ไม่ผ่อนก็เป็นหนี้เสีย
อ่า
ถ้าไม่อยากหนี้เสียก็ต้องเอาเท่าที่มีแล้วไปเจรจาเพื่อขอปรับให้มัน
อืมอืม
อยู่ในสถานะที่เราพอผ่อนได้ในระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็หวังว่าระยะแบบนี้มันเป็นระยะสั้น3
อืม
เดือน 6 เดือน
อืมอืม
แต่ถ้าเกิด ไม่จ่ายหนี้เลยศูนย์เลยเงียบไปเลยเนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็นหนี้เสียมันจะถูกฟ้องคราวนี้ก็จะ
อืม
เจอหลายมรสุมตามมา
อืม ครับเออเออ
มันก็ต้องคำนวณตัวเลขอยู่ดีครับเพราะบางคนจริงๆต้องยอมรับว่าบางทีมันเครียดแล้วไม่ได้แยกเงินแยกกองไง
ครับ อืมอืม
หยิบซ้ายหยิบขวากองหนึ่งไปปนกองกองไป
อืม เอาเหมาเหมา ครับ
ครับ
ปนปนไปปนปนมาเอาตายละว่ะไม่มีตังค์จ่ายหนี้ยุ่งละ
อืมอืม อืม
หรือบางทีไปจ่ายหนี้ทั้งหมดเลยอ้าวแล้วไอ้กองที่ต้องใช้ต้องกินทำไง
ครับ เออ
งั้นต้องบริหารเงินออกมาให้ได้
ครับอืมก็เป็นสูตรสามกองนะในการที่จะใช้ชีวิตสู้ฟัดผ่านไปให้ได้
ครับ
นะครับ